สอนวาดเนบิวลาจาก มาร์เวล by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพก่อนค่ะ เราจะร่างภาพด้วยดินสอที่มีความเข้มประมาณ เอช บี หรือไม่เกิน สอง บี นะคะ เพราะถ้าเข้มกว่านี้จะมีความยากในตอนที่ต้องลบเส้นร่างค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้ว เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้เลยค่ะ เมื่อตัดเส้นทั้งหมดแล้วและหลังจากลบเส้นร่าง เราสามารถที่จะระบายสีได้เลยนะคะ ครูพี่เพื่อนได้แนบแบบระบายสีไว้ที่ท้ายคลิปเช่นเคยค่ะ สามารถกดพอสแล้วก็แคปภาพเอาไปเป็นแบบตัวอย่างได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดนะคะ เราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนบิวลาของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ